อนุญาต เรียนเชิญนะคะ ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนายแพทย์ไอยฤทธิ์ไทยพิสุทธิกุลค่ะ รองหัวหน้าภาควิชาจุลชีววิทยาค่ะ ที่จะมาร่วมแชร์ Best Practice การจัดทำ Flexi Program ของภาควิชาจุลชีววิทยาเป็นลำดับถัดไปค่ะ เรียนเชิญค่ะ
สวัสดีครับ ก็ขอบคุณทางหลังปริญญานะครับที่ให้โอกาสมาแชร์นะครับประสบการณ์ในการทำหลักสูตรในลักษณะนี้นะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่าอาจจะไม่ใช่ยังไม่ถึงขนาด best practice นะครับ เพราะว่าทางหลักสูตรก็คงยังต้องเรียนรู้ ในการพัฒนานี้ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ถ้าอาจารย์ ผมอาจจะไม่ได้รู้มากกว่าอาจารย์นะครับอาจารย์อาจจะมี best practice มากกว่า ซึ่งอาจารย์อาจจะให้คำแนะนำได้เดี๋ยวเรา discuss กันได้นะครับหลังจากนี้นะครับ ก็ สำหรับ หลักสูตรที่เราทำเป็นลักษณะ Flexi Program นะครับ ก็จะเป็นหลักสูตรป.โทนะครับ จุลชีววิทยาคลินิก และการจัดการในห้องปฏิบัติการนะครับ ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยภาควิชาจุลเนี่ยเราแตกหลักสูตรนะครับ เรามี 2 หลักสูตรนะครับ ซึ่งตัวหลักสูตรที่จะมุ่งไปทาง Flexi Program เนี่ยก็จะเป็นหลักสูตรนี้นะครับ ซึ่งคนที่เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงทำมานะครับ ก็จะเป็นอาจารย์กมลนะครับ แล้วก็ได้ input นะครับ brainstorm มาจากอาจารย์ทุกท่านในภาควิชานะครับ แล้วก็ณปัจจุบันก็จะมีอาจารย์ปริยาพรนะครับ เป็นประธานหลักสูตรนะครับ ก็อาจจะเริ่มที่มาที่ไปก่อนนะครับ สมมติว่าอาจารย์คิดว่าอาจารย์อยากจะทำ Flexi Program จะเริ่มยังไงนะครับ ก็จะแชร์ว่า ทางจุลชีววิทยาเนี่ยเริ่มมาจากนะครับ การที่เรามา ประเมิน learning outcome ของนักศึกษาในหลักสูตรนะครับ ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเรามี หลักสูตรเดียวนะครับ ก็เป็นหลักสูตรปกตินะครับทางวิทยานิพนธ์นะครับ ซึ่งอันนี้ต้องขอบคุณ AUNQA เลยนะครับ ว่าพอ ตอนเริ่มทำ AUNQA เนี่ยเราก็กลับมาประเมินว่าจริงๆ learning outcome ของหลักสูตรมันคืออะไรกันแน่นะครับ ก็เราทำให้เรารู้ว่า จริงๆแล้วในหลักสูตรดั้งเดิมของจุลชีวะเนี่ยมันมี learning outcome นะครับสองอย่างซึ่ง มันแตกต่างกันมากนะครับ ถ้าเรามาดูที่นักศึกษาที่เข้าเรียนนะครับ background เขาเนี่ยจะเห็นว่าครึ่งๆเลยนะครับเป็นเทคนิคการแพทย์นะครับอีกครึ่งหนึ่งก็จะเป็นสาย pure science สาย basic science นะครับ ซึ่งสองกลุ่มเนี่ยนะครับพอสำรวจปุ๊บเราก็จะเจอว่า learning outcome เนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ คนที่จบเทคนิคการแพทย์มาเขาจะต้องการพัฒนาเชิงในการพัฒนาทักษะ นะครับ พัฒนาเทคนิควิธีการนะครับติดตามเทคนิคใหม่ๆ แล้วก็กลับไปทำงานในลักษณะที่เป็น routine lab นะครับ ตามโรงพยาบาล ในขณะที่จะเป็นสาย Basic Science ก็จะเป็นสายเชิงวิจัยนะครับ เชิงลึกเชิง Basic Science นะครับ ซึ่งในหลักสูตรดั้งเดิมของเราเนี่ยเราก็จะมีทั้งสองอย่างยำอยู่ด้วยกันนะครับ ทั้งสองหลักสูตรเลยทำให้ นักศึกษาที่มีที่แตกต่างกันที่มีbackground แตกต่างกันเนี่ยก็ประสบความยากลำบากในการเรียนนะครับคือถ้าเป็นรายวิชาที่เป็นเชิง basic science เนี่ยเทคนิคการแพทย์ก็จะไม่ถนัด นะครับ ถ้าเกิดเป็นรายวิชาที่มันเป็นลักษณะเป็น routine lab นะครับฝ่าย basic science ก็ไม่ถนัดนะครับ แล้วก็ที่แย่ที่สุดนะครับ ก็อาจจะมีนักศึกษาบางคน mismatch นะครับเกิดการ mismatch เช่น เป็นเทคนิคการแพทย์นะครับ ต้องการ พัฒนาทักษะไปทำงานโรงพยาบาลนะครับ แต่พอมาเรียนในหลักสูตรปุ๊บได้หัวข้อวิจัยที่เป็น basic science นะครับ ใช้เวลาไป 4 ปี อาจจะค้นพบโปรตีนใหม่ตัวหนึ่งตีพิมพ์นะครับ เสร็จแล้วก็กลับไปทำงานโรงพยาบาลเหมือนเดิม โดยที่ไม่ได้ใช้ความรู้ นะครับ basic science นะครับที่เขาเรียน 4 ปีมาเลยนะครับ อันนี้เราก็เลยคิดว่ามันเกิดการ mismatch จริงๆนะครับ แล้วก็ เรามีการได้ออกไปสำรวจนะครับ ทางด้านซ้ายเนี่ยนะครับ จะเป็นสำรวจ ผู้ที่สนใจมาเรียนต่อนะครับอาจารย์ก็จะเห็นว่า ตัวที่เขาต้องการจริงๆ จะเป็นเชิงการพัฒนาทักษะมากกว่านะครับ วิจัยนี่อยู่ในท้ายนะครับ ทางขวาเนี่ยจะเป็นสำรวจผู้ใช้บัณฑิตนะครับ ผู้ใช้บัณฑิตเนี่ยก็จะเห็นว่าตรงกันนะครับ ก็คือเขาต้องการทักษะเป็นหลัก เขาไม่ได้ต้องการทักษะในการทำวิจัยเชิงลึกมากขนาดนั้นนะครับ ทีนี้มันก็เลยเป็นที่มาว่าถ้างั้นเราจะ split หลักสูตรนะครับ เป็น 2 หลักสูตร ซึ่งหลักสูตรดั้งเดิมของเรานะครับ Molecular Medical Microbiology เนี่ยก็ยังเน้นการทำ เป็นหลักสูตรที่มีวิทยานิพนธ์แล้วก็เน้นการวิจัยเชิง Basic Science อยู่นะครับ แต่หลักสูตรที่แตกมาเนี่ยก็จะเป็นสาย Clinical Microbiology and Lab Management นะครับ ซึ่งอันเนี้ยเราแยกออกมาเพื่อให้เอาคำให้มันชัดเจนนะครับ อันนี้ต้องประชาสัมพันธ์ให้ผู้เรียนเลยว่าหลักสูตรไหนเป้าหมายเป็นยังไงจบมาเหมาะสายวิชาชีพไหนเหมาะกับการทำอะไรนะครับ สำหรับสายนี้นะครับก็จะไม่ได้เน้นการวิจัยเชิงลึกนะครับ แต่จะเน้นทักษะการพัฒนาทักษะการทำห้องปฏิบัติการ และก็การแปลผลนะครับอะไรพวกนี้มากกว่านะครับ อันนี้เพื่อตอบโจทย์นักเทคนิคการแพทย์นะครับ หรือเจ้าหน้าที่ที่ทำงาน routine นะครับ ในห้องปฏิบัติการในโรงพยาบาล เพื่อมาพัฒนาความรู้เพื่อปรับวุฒินะครับ แล้วก็ ในอนาคตนะครับ อาจจะสามารถตอบโจทย์แพทย์ประจำบ้านต่อยอดทางด้านโรคติดเชื้อได้ด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้เราก็ต้องมานั่งดูก่อนว่าถ้าเราอยากจะตั้งหลักสูตรแบบนี้นะครับ เราจะ กำหนดรูปแบบหลักสูตร แล้วก็การจัดเรียนการสอนยังไงนะครับ ที่ทำให้มัน match กับนะครับ target ของเราซึ่งเป็นผู้ที่กำลังทำงานอยู่นะครับ นะครับเราก็มาดูแผนหลักสูตรนะครับ ซึ่งตอนนั้นก็ยังเป็นเกณฑ์เดิมอยู่นะครับ258นะครับ เราก็จะเห็นว่าแผนขอเนี่ยนะครับเป็นการเน้นศึกษารายวิชาไม่ต้องทำวิทยานิพนธ์นะครับ แต่ทำสารนิพนธ์แทนนะอันนี้รู้สึกจะเหมาะที่สุดนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้เน้นงานวิจัย แล้วก็ลักษณะเนี้ย มันเป็นลักษณะที่ตอนนั้นเรา brainstorm กันแล้วคิดว่ามันแผนขอเนี่ยมันเป็นแผนคล้ายๆเป็นเชิงวิชาชีพนะครับ ก็คือไม่ได้เน้นงานวิจัย แต่ต้องการมาพัฒนาทักษะมากกว่านะครับ ซึ่งก็เซอร์ไพรส์นะครับว่าพอเปลี่ยนเป็นเกณฑ์ใหม่ปี 2565 นะครับ ก็มีการเปลี่ยนชื่อจริงๆ ก็แผนขอกลายเป็นสายวิชาชีพนะครับ แบบที่เราคิดเลย นะครับ ซึ่งอันนั้นก็ถือว่าตอนนั้นตอนที่เราคิดตอนนั้นเราถือว่าตีโจทย์แตกประมาณหนึ่งนะครับว่ามันตรงเทรนด์กับสิ่งที่กำลังเป็นไปของ ในระดับประเทศด้วยนะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับเราก็โอเคว่าเราจะเป็นแผน2นะครับหรือเป็นแผนที่เป็นทำสาระนิพนธ์นะครับ หรือว่าเป็นปัจจุบันคือเรียกว่าเป็นสายวิชาชีพนะครับ เป็นแบบวิชาชีพ ทีนี้เนี่ยการทำหลักสูตรเนี่ยทำแบบไหนได้บ้างนะครับ ก็ทำได้แต่หลักสูตรปกตินะครับ แบบที่คุ้นเคยกันดีอยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น safe zone นะครับที่พวกเราทุกคนนะครับ ก็คุ้นเคยกันดีอยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการจัด หลักสูตรปกติ full time ในเวลานะครับ อันนี้ก็จะเหมาะสำหรับคนที่มีเวลาจริงๆนะครับ เช่นเขาลามาเรียนได้นะครับ หรือเป็นนักศึกษาที่เพิ่งจบนะครับ ยังไม่มีงานทำแบบนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้ก็ส่วนหนึ่งจะมีข้อดีคือมันมีค่าใช้จ่ายต่ำนะครับ เพราะว่าพอ apply เข้ามาปุ๊บเราสามารถกำหนด rate ของค่าเล่าเรียนได้ ขอทุนได้ ขอทุนบัณฑิตได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ซึ่งแต่จริงๆ ปัจจุบันก็เริ่ม ไม่ได้เสมอไปนะครับ เพราะว่า เนี่ยถ้าเกิดเขาไปทำงานด้วยเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ นักศึกษาอาจจะคิดว่าไปทำงานหารายได้นะครับ อาจ จะคุ้มกว่านะครับอาจจะคุ้มกว่า อันนี้ก็บวกลบนะครับ ซึ่งการเรียนการสอนนะฮะก็ โดยมาตรฐานแล้วก็จะเป็น onsite นะครับ ถ้าเกิดเป็นใน full time นะครับ ทีนี้ก็จะมีหลักสูตรภาคพิเศษนะครับ หลักสูตรภาคพิเศษก็อันนี้ก็จริง ๆ ก็คือมีมานานแล้วนะครับ ก็จะเป็นหลักสูตรที่ออกแบบมาสำหรับผู้ที่กำลังทำงานนะครับ ก็เรียนนอกเวลาตอนเย็นเสาร์อาทิตย์นะครับก็เหมาะสำหรับผู้ที่กำลังทำงานนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีข้อเสียอยู่นะครับ ก็คือว่าถ้ามันก็จะมีกำหนดเวลาเหมือนนักศึกษาในหลักสูตรปกติทั่วไปนะครับ ก็คือ สมัครลงทะเบียนเข้ามาปุ๊บเริ่มศึกษาปุ๊บเข็มนาฬิกาก็เริ่มเดินแล้วว่าต้องจบภายในกี่ปีนะครับ ถ้าเกินใช้เวลาเกินก็ต้องเสียค่า extend แบบนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้ก็นักศึกษาก็จะมี stress แล้วก็มี workload ที่ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ นักศึกษาต้องหาเวลานอกเวลาไปเรียน ในด้วยจำนวนหน่วยกิตที่เท่ากับ นักศึกษาในเรียนใน full time นะครับ ซึ่ง ค่อนข้างยากนะครับ แล้วก็ค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงนะครับ พอเป็นหลักสูตรภาคพิเศษเนี่ย rate ก็จะคิดเต็มนะครับขอทุนไม่ได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับ นักศึกษาก็เลยต้องใช้ทุนเงินก้อนเลยว่าต้องจ่ายเงินก้อนเนี้ยภายใน 2 ปีนี้นะครับ นักศึกษาก็เลยจำเป็นต้อง make commitment เลยต้องตัดสินใจนะครับ ว่ามาสายนี้แน่ๆนะครับ จะยอมลงทุนเงินนะครับ ลงทุนเวลาภายใน 2 ปีนะครับ ที่จะมาเรียนให้จบนะครับ ถ้าเป็นสมัยก่อนหลักสูตรภาคพิเศษก็จะต้องมาเรียน onsite นะครับ ตอนเย็นเสาร์อาทิตย์บ้างนะครับ ปัจจุบันเนี่ยเราก็มีออนไลน์มา ซึ่งปัจจุบันก็กลายเป็น norm ไปแล้วนะครับออนไลน์ ซึ่งก็จะมาช่วยในการจัดเรียนการสอนหลักสูตรภาคพิเศษได้อย่างดีทีเดียวนะครับ แต่ปัจจุบันนะครับเราก็เริ่มมี Flexi Program นะครับ ซึ่งอาจจะฟังอาจารย์วิชิตพูดไปแล้วนะครับ ก็ Flexi Program เนี่ยก็จะไม่มีกำหนดเวลานะครับ เรียนตอนไหนก็ได้เมื่อไหร่ก็ได้นะครับ ซึ่งมีเวลาศึกษาไม่จำกัดนะครับเขาไม่ได้ต้องเป็นต้องจบภายใน 2 ปีนะครับเขาจะสะสมหน่วยกิตจะเรียนกี่ปีก็แล้วแต่นะครับ พอครบปุ๊บถึงจะ apply เข้ามาเข้าหลักสูตรนะครับ ค่าใช้จ่ายนะครับ จริงๆก็เท่ากับหลักสูตรภาคพิเศษนั่นแหละนะครับเพียงแต่ว่าเขาทยอยจ่ายเขาไม่จำเป็นต้องจ่ายทั้งก้อนเลยภายใน 2 ปีนะครับ ก็นักศึกษาก็ไม่ได้จำเป็นต้องมี commitment นะครับ ซึ่งอันนี้ก็ บอกยากว่ามันเป็นข้อดีหรือข้อเสียนะครับ เพราะว่าถ้านักศึกษาไม่ได้ make commitment ปุ๊บแปลว่าก็อาจจะเลิกเรียนเมื่อไหร่ก็ได้ นะครับ แต่ว่าจำนวนคนนะครับจำนวนนักศึกษาที่สนใจอาจจะเริ่มเข้ามาเรียนอาจจะเยอะกว่าหลักสูตรภาคพิเศษนะครับ แต่เนี้ยก็อันนี้ต้องมองยาวๆนะครับ ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะนักศึกษาจำนวนมันจะมากขึ้นหรือน้อยลงนะครับ แล้วก็ด้วย by nature ของ Flexi Program มันเป็นออนไลน์นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ อันนี้คงเป็น ultimate นะคงยังไม่ไปถึงจุดนั้นนะครับ ก็คือฟรีนะครับ free for all คือเปิดให้หมดนะครับ ใครใครเรียนก็ได้นะฟรีนะครับ ซึ่งอันนี้ก็คือคล้ายๆเป็นกระจาย การความรู้ให้กับสังคม นะครับ นั่นก็เฉพาะคนที่ต้องการเครดิตเท่านั้นนะครับ เช่นต้องการประกาศนียบัตรหรือปริญญาที่จะต้องจ่ายเงินนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบของแพลตฟอร์มออนไลน์ดังๆของโลกนะครับ Coursera หรือว่า ของมหาวิทยาลัยใหญ่ ๆ ของโลกเนี่ยก็จะเริ่ม move ไปทางนี้นะครับ ซึ่งถ้าเรา move ไปทางนี้นะครับ แล้วเราสามารถทำคอนเทนต์เป็นภาษาอังกฤษได้นะครับ อันนี้เราก็จะมองว่าทั้งโลกนี้คือตลาดของเรา นะครับ ซึ่ง opportunity มันก็จะมาเยอะนะครับ แต่มันก็จะตามมาด้วยการบริหารจัดการซึ่งหนักหนาอยู่นะครับ ซึ่งปัจจุบันเราคงยังไม่ได้ไปถึงจุดนี้นะครับ ก็สำหรับหลักสูตร Clinical Micro ที่เราเริ่มตอนนั้นนะครับ เราก็พิจารณาว่าถ้างั้นเราเริ่มจาก สิ่งที่มันมีแบบแผนอยู่ก่อนด้วยนะครับอยู่แล้วนะครับ ก็คือเป็นหลักสูตรภาคพิเศษ แล้วก็ในขณะเดียวกันก็จะมีการพัฒนานะครับไปในตัวให้มันกลายเป็น Flexi ด้วยนะครับไปพร้อมกันนะ ก็อันนี้เอารายวิชามาให้ดูนะครับ อันนี้อาจารย์เนี่ยไม่ต้องสนใจชื่อรายวิชานะครับ ผมจะเอาที่ผม list มาเฉยๆเนี่ยเพื่อจะบอกว่า แต่ละรายวิชาเนี่ยมันสามารถรวบเป็นโมดูลได้นะครับ ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งตอนที่เราคิดกันเนี่ยนะครับ จริงๆไอเดียตอนนั้นเนี่ยก็คือคล้ายๆ microcredit นะครับ แต่ตอนนั้นที่คิดกัน ตอนนั้นมันยังไม่มีระบบ microcredit นะครับ นั่นก็คือเราพยายามจะลดนะครับ ให้มัน ให้มันกลายเป็นไซส์ที่มันเล็กที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เพื่อมันสามารถบริหารจัดการแล้วก็ arrange นะครับ รายวิชาเนี่ยให้มัน flexible มากที่สุดนะครับ ก็คือมันไม่มีทางต่ำกว่า1หน่วยกิตได้ฮะงั้นตอนนั้นเราก็คือตั้งรายวิชาทุกรายวิชา1หน่วยกิตหมดเลย นะครับไม่ว่าจะเป็นรายวิชาบังคับหรือรายวิชาเลือกนะครับ ซึ่ง อันนี้ดูรายวิชาบังคับก่อนนะครับรายวิชาบังคับเนี่ยนะครับมันก็จริงๆมันมีธีมนะครับหรือว่าเป็นโมดูลที่สามารถรวบนะครับเข้ามาเป็นเซตเดียวกันได้ ซึ่งในกรณีเราก็จะสามารถ set timeline ได้ว่าช่วงนี้เราจะเรียนโมดูลนี้นะครับช่วงนี้เราจะเรียนโมดูลนี้เป็นต้นครับ ซึ่งอันนี้โชว์แผนการศึกษานะครับคร่าวๆของหลักสูตรนะครับ ก็คือเข้ามาเทอมหนึ่งปุ๊บเราก็จะเรียนโมดูลนี้นะครับ ซึ่งเป็น basic ทั้งสองอันครับ ซึ่งถ้ามาดูวิธีการสอนนะครับโมดูลนี้นะครับที่เป็น basic เนี่ยนะครับการสอนจะเป็นลักษณะ asynchronous นะครับก็คือเราอัดวิดีโอ นะครับเกือบสมมุติว่า 15 1หน่วยกิต15 ชั่วโมงเนี่ยเราอัดวิดีโอไป 13 เลยนะครับแล้วเราก็จะมี live session 2ครั้งนะครับ นั่นก็คือว่าพอเราอัดวิดีโอปุ๊บก็อัพขึ้น Select X เลยแล้วก็นักศึกษาก็สามารถบริหารจัดการได้เลยว่าอยากดูเมื่อไหร่นะครับ กี่ชั่วโมงยังไงก็ได้แล้วแต่นะครับ สักครึ่งครึ่งรายวิชาเราก็จะมาไลฟ์ครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อประเมินว่านักศึกษาได้ดูไหมนะครับ ดูแล้วเข้าใจไหมแล้วก็อาจจะมีการทำ formative กันนะครับ ซึ่งในรายวิชาเทอมต้นเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็ ลักษณะ รายวิชาโมดูลนี้นะครับ อันนี้มันเป็นรายวิชาแลบนะครับ ก็จะต้องมีการ onsite นะครับ ซึ่งเพื่อให้สะดวกสำหรับคนเรียนนะครับมากที่สุดไม่ต้องมาหลายรอบนะครับ แล้วก็สะดวกสำหรับ ทางภาควิชาด้วยที่จะบริหารจัดการนะครับแลบ ก็จะจัดรวดเดียวเลยนะครับ ก็คือว่ารายวิชาหนึ่งก็เสาร์อาทิตย์จบเสาร์อาทิตย์จบอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็ส่วนที่มันเป็นรายวิชาที่จำเป็นต้องมีการ discussion นะครับ อันนี้จะต้องทำเป็นลักษณะที่เป็น live session นะครับเป็นออนไลน์แต่ว่าเป็น live นะครับ อันนี้ก็จะต้องมี schedule ที่แน่นอนนะครับก็อันนี้ต้องตกลงกับนักศึกษาก่อนนะครับ ว่าจะมี schedule แบบนี้นะครับ นักศึกษาจะต้องไปหาเวลาแล้วก็ fix เวลามานะครับ รวมถึง part ที่มันเป็น research นะครับ เป็นเชิง research เป็นเชิงวิเคราะห์สังเคราะห์พวกนี้ด้วยก็ต้องเป็น live session แบบนี้เป็นต้นนะครับ ซึ่งลักษณะรายวิชาพวกนี้ก็จะอยู่เทอมหลังๆแล้วนะครับ ไปอยู่เทอม2ปี1นะครับ หรือไปเทอม1ปี2นะครับ แล้วก็ส่วน เทอม2ของปี2ก็จะเป็นการทำสารนิพนธ์นะครับ ก็ในสำหรับรายวิชาที่มันเป็นที่เป็น asynchronous นะครับ อันนี้เราสามารถเปิดเป็น MAPC ได้เลยนะครับ อันนี้มันโดยที่อาจารย์ไม่ต้องลงไม่ต้องมี workload เพิ่มนะครับ เพราะอาจารย์อัดวิดีโออยู่แล้ว ก็อาจารย์จะมี live session ที่เป็น course director นะครับ จะมี live session แค่รายวิชาละแค่ 2 ชั่วโมงนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็จะเปิด MAPC ไปด้วยกันเลยนะครับสำหรับรายวิชาที่เป็น basic และเป็น asynchronous นะครับ ซึ่งณปีนี้ ปีนี้เราเปิดเป็นปีที่ 2 แล้วนะครับ ซึ่งณวันนี้นะครับของรายวิชา 531 นะครับ Clinical Bacteriology เนี่ยนะครับหมดเขตวันนี้ 28 นะครับ ก็ในระบบมีคนสมัครมาแล้ว 15 คนนะครับ ก็อาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับ แต่ถ้าเทียบกับจำนวนคนที่มาสมัครเข้าหลักสูตรในปีหลังๆเนี่ยถือว่าเยอะมาก นะครับ ถือว่ามีคนสนใจทีเดียว แล้วก็ถ้าเกิดดู feedback ทาง Facebook นะได้ประกาศไปเนี่ยจะมีคนสนใจเยอะมากนะ inbox เข้ามาถามเยอะมากว่ารายละเอียดเป็นยังไงนะครับถือว่า ติดตลาดอยู่ประมาณนึงทีเดียวนะครับสำหรับรายวิชาที่เราเปิดไปนะ ก็สำหรับการประเมินนะครับ ถ้าอาจารย์สงสัยว่าเราประเมินการสอบยังไงนะครับ อันนี้เราก็ adopt มาจาก วิธีของหลังปริญญานะครับสำหรับการสอบ ตอนที่สอบ cell bio นะครับ ซึ่งก็จะมีวิธีในว่าจะต้องเปิดกล้องยังไงอะไรพวกนี้เป็นต้นนะครับ เป็นรายละเอียดแต่จะบอกอาจารย์เดี๋ยวว่ามันทำได้นะครับ สามารถทำสอบออนไลน์ได้นะ ทีนี้มาเรื่องวิชาเลือกนะครับ วิชาเลือกเนี่ยตอนที่เราคิดกันก็คือเหมือนเดิมเหมือนกันนะครับ ก็คือวิชาละ1หน่วยกิต1หน่วยกิตหมดนะครับเด็กสามารถจะช้อปปิ้งได้ เพราะว่าเขาอยากเลือกอันนี้นะครับจาก customize ได้ว่าเขาอยากรู้อันนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้เป็น customize ตามความต้องการของนักศึกษาเลยนะครับ แล้วก็ตอนนั้นนะครับ สไลด์นี้อาจารย์มันต้องดูรายละเอียดนะครับพอดีจะโชว์ให้ดูเฉยๆว่าตอนที่เราคิดกันเนี่ยเราพยายามจะคิดโยงให้ด้วยว่านักศึกษาถ้าเกิด เขาเรียกเลือก คือนักศึกษาถ้าเกิดนักศึกษาคิดไม่ออกว่าอยากเลือกรายวิชา เลือกอันไหนนะครับ เราก็จะจัดเป็นชุดให้นะครับ เช่นเราจะเป็นชุดที่เกี่ยวข้องกับ bacterial antibody antimicrobial resistance แบบนี้เป็นต้น ก็จะมีรายวิชา 1 2 3 4 ที่อยู่ในโมดูลนี้นะครับถ้านักศึกษาเลือกเรียนเซตนี้ปุ๊บ เราก็จะอาจจะมี incentive เช่นให้ใบประกาศประกาศนียบัตรสำหรับลงโมดูลนี้นะครับ แล้วก็แล้วแต่เลยว่าเราจะไปจัดโมดูลด้วยรายวิชาเลือกแบบนี้เป็นโมดูลไหนนะครับถ้านักศึกษาไม่ได้สนใจโมดูลอยากเลือกตามใจอันนี้ก็ตามสะดวกนะครับ ก็นักศึกษาสามารถเลือกได้นะครับ แต่พอดี พอมาเจอ เกณฑ์บัณฑิตที่บอกว่ารายวิชาเลือกต้องมี3คนขึ้นไปให้ระบบนี้มันเลยล่มไป ครับมันไม่สามารถทำในหลักสูตรได้ เพราะว่านักศึกษาอาจจะไม่ได้ต้องการเรียนหลาย ๆ คนในโมดูลนั้นหรือหลายๆวิชานั้นนะครับ งั้นการสร้างโมดูลลักษณะนี้ในตัวหลักสูตรภาคพิเศษเองณปัจจุบันมันเลยยังไม่เกิดนะครับ มันก็เลยว่ามันยังไม่ได้ไปถึงตามที่เราต้องการที่วางแผนไว้นะครับ งั้นในตัวหลักสูตรปัจจุบันมันก็ยังเชิงกลับไปเหมือนเดิมนะกลายเป็นรายวิชาบังคับเลือกนักศึกษาก็จะต้องไปคุยกันว่า ต้องลง เนี่ยรายวิชาเนี้ยเหมือนกันนะครับ เพื่อให้มันได้เกิน3คนจะได้เปิดได้นะครับ แต่ว่าโมดูลลักษณะเนี้ยมันก็ คล้ายๆว่ามันถูก force ให้กลายเป็น MAP C โดยปริยายนะครับ ถ้ายังอยากเปิดลักษณะแบบนี้อยู่นะโดยไม่จำกัดคน3คนก็ต้องทำเป็น MAP C ไปเลยนะครับ ซึ่งอันนี้ก็อาจจะเป็น next phase นะครับ เป็นเฟสถัดไปของหลักสูตร ทีนี้มาดู จริงๆจริงๆการสำรวจนี่มันควรจะต้องทำก่อนนะครับพอดีเรามีปัญหาเรื่องการบริหารจัดการเวลาพวกนี้มันก็เลยทยอยทำพร้อมๆกับการที่เปิดหลักสูตรไปด้วยนะครับ แต่จะชี้ให้เห็นให้อาจารย์ดูนะครับ อันนี้เป็นบทเป็นการประเมินจากคนที่สมัครเข้ามาแล้วตอนเราสอบสัมภาษณ์นะครับ ตอนเราสัมภาษณ์เข้าหลักสูตร ว่าเขาต้องการอะไรจากหลักสูตรนะอะไรเป็น point ที่เขาจะต้องการหลักสูตรนะครับ ก็ชัดเจนนะครับ มันเป็นเรื่องของการเรียนทางไกลนะครับ เรื่องของการเรียนนอกเวลานะครับ เรื่อง content เรื่องอะไรพวกนี้กลายเป็นเรื่องรองเฉยเลยนะครับ มันกลายเป็นเรื่องโลจิสติกมาก่อนนะครับ อันนี้เป็น ผู้ที่อาจจะสนใจเข้ามาเรียนนะครับ อันนี้เป็นการสำรวจนะครับ นักเทคนิคการแพทย์ที่เข้าร่วมประชุมงานวิชาการนะครับ เราก็ถือโอกาสไปสำรวจด้วยนะครับ ก็ผลมาตรงกันนะครับ ก็คือว่าสิ่งที่มีปัจจัยสำคัญที่เขาจะมาเลือกเรียนเลย มันคือการเรียนนอกเวลาเป็นเรื่องโลจิสติกนะครับ จริงๆเลยนะ ก็การสำรวจ อันนี้เป็นเรื่องของที่เราสำรวจคนที่มาเรียน MAPC นะครับ ว่าจริงๆว่าอะไรเป็นปัจจัยนะครับ ที่เขาเลือกมาเรียน MAPC นะครับอาจารย์ก็จะเห็นว่าส่วนหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของการเรียนทางไกลเช่นเดียวกันนะครับ ก็ผลการสำรวจ target group หลายๆกลุ่มเนี่ยพูดตรงกันนะครับ ว่าเรื่องของการบริหารจัดการศึกษาเรื่องนะครับ เรื่องการเรียนทางไกลนอกเวลาเนี่ยมีผลจริงนะครับ อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์กมลนะครับ ที่ได้ทำการสำรวจแล้วก็ วิเคราะห์มานะครับ อันนี้นะครับถ้าเกิดมองภาพรวมนะครับ ถ้าจะอยากจะเปรียบเทียบว่าถ้าเกิด หลักสูตรภาคพิเศษนะครับ กับหลักสูตร MAPC ที่เปิด full scale เลย ก็คือนักศึกษาลง MAPC ทั้งหมดเลยนะครับ พอหน่วยกิตทุกอย่างครบ แล้วก็ถึงสมัครเข้ามาในหลักสูตรเพื่อทำสารนิพนธ์นะครับ มันมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันยังไงนะครับ อาจารย์ก็จะดูไปดูนะครับว่าถ้าเป็นหลักสูตรภาคพิเศษนะจำกัด 2 ปีตามแผนการศึกษา ถ้าเป็น MAPC ไม่มีข้อจำกัดนะครับ การลาศึกษานะครับ ลาไม่ได้ทั้งคู่นะครับ ถ้าเกิดเป็นคนที่ทำงานในหน่วยงานนะครับ ประกาศนียบัตรนะครับ ในหลักสูตรเนี่ยถ้าเกิดโรงเรียนหลักสูตรไม่ได้ประกาศนะครับ ยกเว้นว่าเราไปหาทางให้ประกาศเองนะครับ แต่ถ้าเกิดเรียน MAPC เนี่ยได้ประกาศโดยอัตโนมัตินะครับ จากบัณฑิตวิทยาลัยนะครับ เรียน 30 รายวิชาได้ไปใบประกาศไป 30 ใบเลยนะครับ ค่าหน่วยกิตเท่ากันนะครับ เพราะว่ามันโยงมันเชื่อมอยู่ด้วยกันหลักสูตรนี้นะครับ แล้วก็ค่าใช้จ่ายอื่นๆนะครับถ้านักศึกษา สูตรปุ๊บแปลว่าเขาต้องจ่ายค่าบำรุงเทอมเนี่ย4เทอมไปนะครับ แต่ถ้าที่ MAPC เนี่ยสมัครเข้าหลักสูตรปุ๊บนะครับ อาจจะใช้เวลาแค่เทอมเดียวจบนะครับ ในการทำสารนิพนธ์เขาก็จ่ายค่าบำรุงแค่เทอมเดียวนะครับ แล้วก็หลักสูตรภาคแต่หลักสูตรภาคพิเศษเนี่ยถ้าได้รหัสนักศึกษาปุ๊บก็เขาจะได้ access resource ต่างๆของมหาวิทยาลัยนะครับในขณะที่ MAPC ยังไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดดวงมองดูในภาพรวมแบบนี้นะครับงานก็จะเห็นว่าจริงๆเนี่ย MAPC มันจะมีข้อดีมากกว่า นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องระยะเวลาเรียนนะครับ ค่าใช้จ่ายทั้งหลายนะครับ ซึ่งถ้าเกิด คนเรียนเนี่ยเห็นตารางนี้ก่อนนะครับมันก็จะมีผลว่าจริงๆเนี่ย การเรียน MAPC มันดูเหมือนจะมี opportunity มากกว่านะครับ ก็ จากประสบการณ์นะครับที่เราเปิด MAPC เนี่ยนะครับเราก็จะเจอปัญหาอันหนึ่งนะครับ ซึ่งจริงๆเราจะเรียกว่าเป็น opportunity ก็ได้นะครับ ซึ่งอันนี้ก็ยังไม่มีคำตอบนะครับ นั่นก็คือว่า ผู้เรียนบางคนเนี่ยก็ยังเข้าใจผิดว่าการเรียน MAPC มันคือการอบรมเปิดอบรมตามปกติ ซึ่งสามารถเบิกค่าใช้จ่ายได้นะครับ ซึ่งจริงๆในลักษณะเนี้ยนะครับถ้าเกิดลักษณะ MAPC ลงทะเบียนเป็นรายวิชามันเบิกไม่ได้นะครับ ซึ่ง ในทางปฏิบัตินะครับ ในทางปฏิบัติเนี่ย ในทางปฏิบัติคือในระดับหลักสูตรเนี่ยจริงๆเราไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่ามันเป็น content การสอนแบบเดียวกันนะครับ เราสามารถเปิด2 track ได้ด้วยซ้ำไปว่านักศึกษาสมัครส่วนหนึ่งผ่านทางการอบรมนะเป็นการเปิดเวิร์กช็อปอีกส่วนหนึ่งสมัครมาทาง MAPC แล้วก็มาสอนด้วยกันนะครับ แต่ว่า มันตัว benefit เนี่ยของทั้งสอง track เนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับทั้งที่จริงๆตัว content เหมือนกันนะครับ นั่นก็คือว่าถ้าเป็นการอบรมเนี่ยนะครับพวกระบบการสมัครการใช้จ่ายเนี่ยก็จะถูกบริหารโดยคณะนะครับอย่างที่ศิริราชก็จะเป็นคนจัดการนะครับ ถ้าเป็น MAPC ก็จะต้องสมัครผ่านบัณฑิตนะครับ จ่ายเงินเข้าบัณฑิตไปนะ ซึ่งถ้าเป็นการเบิกค่าใช้จ่ายเนี่ยนะครับ การอบรมก็จะเบิกได้ MAPC เบิกไม่ได้นะครับ การที่บัตรนะครับ ถ้าเป็นการอบรมเนี่ยก็จะได้มาจากคณบดีนะครับ เช่นมาจากคณบดีศิริราชนะครับ ถ้าเป็น MAPC ก็ได้จากมาจากคณบดีบัณฑิตนะครับ แต่ว่าก็จะบอกว่าจริงๆเนี่ย feeling มันไม่เหมือนกันนะครับ ก็คือว่าถ้าเกิดเป็นสายเชิงสุขภาพนะครับ เป็นเชิงการแพทย์อะไรพวกนี้นะครับ การได้ปริญญาบัตรจากคณบดีคณะแพทย์ศิริราชเนี่ย มันจะดูเหมือนมีภาษีดีกว่านะครับ ถ้าเกิดในลักษณะที่เป็นปริญญาบัตรจากบัณฑิตวิทยาลัยมันจะเป็นเชิง academic มากกว่านะครับ ซึ่งแต่ในความเป็นจริงคือมัน content เหมือนกันนะครับ แล้วก็การเก็บหน่วยกิตเนี่ยการอบรมไม่ได้นะเก็บไม่ได้ ถ้าเป็น MAPC เก็บได้นะครับ ถ้าเกิดเราเปิด parallel แบบนี้ก็แปลว่าคนเรียนต้องเลือกนะครับ ว่าเขาจะต้องการ benefit แบบไหนนะครับ ซึ่งในความเป็นจริงคือถ้ามันลิงก์ได้นะครับ ถ้าเกิดมันสามารถมีระบบสักอย่างหนึ่งลิงก์สองระบบได้นะครับ benefit ผู้เรียนมากที่สุดเนี่ยได้ทั้งหมดนะครับ อันนี้เราจะมีฐานลูกค้าเพิ่มขึ้นเยอะมากเลยนะครับสำหรับคนที่ต้องการเข้ามา เรียนในลักษณะนี้นะ ก็ conclusion นะครับตอนจบนะครับอาจารย์ก็จะเห็นว่าอาจารย์เทรนด์มันมาแล้วนะครับ ไปสำรวจกี่ target กันแล้วแต่เทรนด์เขาก็บอกตรงกันว่าเทรนด์ในเรื่องการโลจิสติกเรื่องการบริหารเวลาเรียนนอกเวลานะครับ แบบนี้ เป็นปัจจัยสำคัญที่ก็จะเลือกมาเรียนนะครับ ดังนั้นเนี่ยอาจารย์ มันอาจารย์ก็อาจจะต้อง follow trend นะครับ แต่ไม่ว่าจะอะไรก็แต่นะครับอาจารย์ต้องยึด learning outcome เป็นหลักนะครับ ว่าการ learning outcome อันเนี้ยนะครับ มันสามารถใช้นะครับระบบการจัดการศึกษาแบบออนไลน์หรือ flexi ได้หรือไม่นะครับ คือบางอย่างมันไม่ได้จริงๆฮะไม่ได้จริงๆแล้วว่ามันมีความจำเป็นว่ามันต้อง on site หรืออาจจะต้องถึงหลักสูตรยังต้องเป็น full time เหมือนเดิมแบบนี้เป็นต้นนะครับมันก็ขึ้นกับ learning outcome ของอาจารย์นะครับ เพียงแต่ว่าถ้าเกิดหลักสูตรอาจารย์ยังเป็นลักษณะเป็น full time เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิม โดยที่จะไปประเมินแล้วว่ามันต้อง full time อ่ะถึงจะได้ outcome นะครับ เนี่ยอาจารย์ก็ต้องมั่นใจนะครับ ว่าหลักสูตรอาจารย์มีดีอะไรสักอย่าง ที่นักศึกษาจำเป็นต้องลงทุนเวลาและเงินมาเรียนนะครับ ในขณะที่ถ้าที่อื่น นะครับ ตีโจทย์แตกเปลี่ยนไปเป็น Flexi แล้วนะครับ โดยที่ outcome คล้ายๆกันนะครับ เด็กนักศึกษาก็จะเทไป ส่วนที่มันสะดวกกว่านี้เป็นต้นนะครับอันนี้ หลักๆมันอยู่ที่การสมดุลนะครับ ว่าจะประเมิน learning outcome กับระบบการจัดการศึกษาแบบนี้ได้ยังไงนะครับ จริงๆมันทำได้ฮะแต่ว่าอย่างเช่น หลักสูตรที่ยังจำเป็นต้องทำ lab นะครับ Basic Science เนี่ยอาจจะให้นักศึกษามาทำนอกเวลาก็ได้ตอนเย็นหรือเสาร์อาทิตย์ก็ได้ แต่ว่าอาจารย์ก็ต้องมีระบบบริหารจัดการว่าตอนเย็นเสาร์อาทิตย์เราจะคุมแลบยังไงใครจะคุมบริหารจัดการแลบอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ของผมจะเท่านี้นะครับ